สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับหมออติวุฒิ Sexologist ครับ
อวัยวะเพศของผมแข็งได้ไม่นานบางทีกำลังมีกิจกรรมทางเพศอยู่ก็หดลงดื้อๆ
ครับ
ทั้งที่ผมเองยังมีอารมณ์ต้องการอยู่นะครับ ควรทำอย่างไรดีอายที่จะไปหาหมอด้วย
โอเคครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่นะครับแล้วหมอก็ขอประเมินว่าถ้าจากคำถามมาน่าจะอายุไม่มากนัก เพราะเหมือนกับแข็งเองได้ แต่การแข็งตัวอยู่ได้ไม่นานและการคงอยู่อยู่ได้ไม่นาน ก็แบ่งอย่างนี้นะครับน้อยกว่า 40 ปีกับมากกว่า 40 ปีก่อน เพราะโดยรวมเนี่ยถ้าน้อยกว่า 40 ปีโอกาสจะเป็นการแข็งตัวได้ไม่ดีจากปัญหาทางใจเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า ถ้าอายุมากกว่า 40 ปีเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาทางกายแทรกเข้ามาด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เป็นตัวตัด 100% นะเขาเรียกว่าเป็นหลักการให้เราเอาไว้คิดและแนวโน้มที่ถามมาเนี่ยอาจจะอายุไม่มากนักแข็งตัวพอได้ แต่คงอยู่ได้ไม่ดีอาจจะอายุไม่มากนักนะกำลังวัยหนุ่มชะกันเลย30 ปี 20 กว่าปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับปัจจัยหนึ่งหมอพูดไปแล้วว่าอาจจะเกี่ยวกับจิตใจ แสดงว่าตอนนั้นอาจจะมีความวิตกกังวลใจครับแล้วทำให้การแข็งตัวอยู่ได้ไม่นานแล้วก็อาจจะหดเร็วอยู่ในระหว่างปฏิบัติกิจตรงนี้วิตกกังวลใจเนี่ยเขาเรียกว่าวิตกกังวลใจทางเพศเน้นเลยนะครับว่าทางเพศเพราะสมมติถ้าเกิดเราหมอพูดแบบนี้เราไปหาคำตอบ อาจจะบอกว่าผมไม่วิตกกังวลใจเลยผมแข็งแรงดีผมสบายดีเราวิตกกังวลใจเช่นเรื่องเรามีปัญหาตกงานเราไม่มีเงินใช้เราเครียดเรื่องต่างๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีเหล่านั้นก็มีผลต่อเพศได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเหล่านั้นเราบอกว่าเราไม่มีเรามั่นใจว่าเราสบายใจบางคนอาจจะวิตกกังวลใจทางเพศแปลว่าขณะมีกิจกรรมนั่นแหละเรากังวลเช่นกังวลว่าเราจะแข็งไหมเราจะคงอยู่ได้ไหมเราจะเสร็จเร็วเกินไปหรือเปล่าแฟนเราจะชอบไหมจะถูกใจเราไหมเขาจะรู้สึกฟินไหมคิดเรื่อยไปวนไปวนมาหรืออาจจะกังวลว่าเอ๊ะเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วเนี่ยตอนเย็นเราจะทำอะไรข้างนอกคนมาสอดส่องเราไหมบางคนคิดได้หลายรูปแบบแล้วแต่คนจะคิดตรงนี้เรียกว่าวิตกกังวลใจทางเพศนะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า sexual performance anxiety ซึ่งพบได้บ่อยหลายๆคนก็หาสาเหตุไม่เจอเพราะว่าเราคิดตรงนี้นะครับลองกลับไปนะครับดูว่าตัวเองกังวลใจอะไรตามหมอพูดมาถ้ากังวลใจกลัวมันแข็งได้ไม่ดีมันก็ยิ่งทำให้แข็งได้ไม่ดีแล้วก็กลายเป็นไม่คงการแข็งคือเหี่ยวระหว่างทางวิธีแก้ไขก็คือลดความวิตกกังวลใจต่อการแข็งปล่อยไปตามธรรมชาติให้มันแข็งเองบางคนกลัวว่าเสร็จภารกิจนี้แล้วตอนเย็นจะไปทำอะไรต่อก็ต้องลดความวิตกกังวลใจตรงนั้นมาอยู่กับการมีเพศสัมพันธ์แทนบางคนกลัวว่าจะเซิร์ฟฝั่งตรงข้ามได้ไม่ดีเราก็ลองพูดคุยกับเขาดูเนี่ยแก้ไขเป็นอย่างๆไปเพราะแต่ละคนอาจจะมีความวิตกกังวลใจทางเพศที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือวิธีหนึ่งนะคือลดความวิตกกังวลใจอันที่สองก็คือว่าใช้ทักษะอื่นเพิ่มเติมนะครับเขาเรียกว่าทักษะของ mindfulness นะครับแปลว่าทักษะ การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ เอ๊ะฟังดูเหมือนหมอเนี่ยเข้าธรรมะธรรมโมจังเลย ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาหรือธรรมะธรรมโมเลย เป็นเรื่องของการปฏิบัติชีวิตเลย ถ้าเรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันเนี่ยก็คือการใช้ชีวิตละ สิ่งที่ผ่านไปเมื่อ 5 นาทีที่แล้วก็คืออดีตละ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีก 5 นาทีข้างหน้าก็คืออนาคต ปัจจุบันคือตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยขณะที่มีเพศสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนเย็นที่เรามีงานค้างๆคืออนาคต เราต้องอยู่กับเพศสัมพันธ์ของเรา อยู่กับกิจกรรมของเรา อยู่กับการที่เรากำลังสอดใส่ของเรา อย่าไปคิดถึงว่าอนาคตมันจะแข็งไหม พอคิดอย่างนี้กลายเป็นว่ามันก็เลยไม่แข็งตัวและคงสภาพการแข็งตัวไม่ดี อันนี้ก็เป็นวิธีในการแก้ไขนะครับ และนอกจากการอยู่กับปัจจุบันแล้วนะครับ ต้องมีความตั้งใจทำกิจกรรมนั้นด้วยความใส่ใจ เช่น ใส่ใจในการเล้าโลม การจูบ ใส่ใจในการสัมผัส อันที่ 3 ก็คือการไม่ตัดสินความรู้สึก เรากำลังสอดใส่อยู่ แล้วก็กังวลใจว่าฝ่ายฝั่งตรงข้ามเราจะพึงพอใจไหมนะ เหมือนกับเห็นเขาไม่ร้องมองว่าเขารู้สึกไม่ดีนะ ไปมองว่าเขาเนี่ยไม่รับความรู้สึกดีจากเรา นี่คือตัดสินเขาแล้ว เราก็เลยเป็นไงครับ ไม่แข็งตัวเหี่ยวลงมา หรือบางครั้งเนี่ยกำลังสอดใส่อยู่เราก็มองว่าเอ๊ะทำไมครั้งนี้เราไม่เหมือนไม่รู้สึกดีเหมือนแต่ก่อน ไม่ฟินเหมือนแต่ก่อนเลย เป็นอะไรหรือเปล่า เราก็เลยตัดสินความรู้สึกของเรา มันก็เลยเหี่ยวลง ฉะนั้นเนี่ยหลักการ mindfulness ประกอบด้วย 1 ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน 2 คือการตั้งใจทำกิจกรรมนั้นๆ 3 คือการไม่ตัดสินความรู้สึกของกิจกรรมนั้นๆ ถ้าทำได้เนี่ยทักษะนี้จะทำให้การแข็งตัวคงสภาพได้ดีมากขึ้นมากๆเลยนะครับ
คุณหมอครับ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องของปัญหาทางกาย หรือกลุ่มคนที่อายุมากกว่า 40 ปีเนี่ย
ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปัญหาทางกายไหมครับ
โอเคครับ มันก็ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งจริงๆครับ คือปัญหาทางกาย ก็เป็นไปได้ครับ โดยเฉพาะถ้าอายุมากกว่า 40 ปี หรือถ้าอายุน้อยกว่านั้นก็ยังเป็นได้ครับ บางคนเป็นเร็ว เช่น รูปร่างอ้วน เป็นเบาหวานเร็ว เป็นโรคหลอดเลือดเร็ว หรือบางคนสูบบุหรี่มาตั้งแต่วัยเยาว์เลย อายุตั้งแต่ 15 ปีสูบบุหรี่มาระยะยาว มีผลต่อหลอดเลือด ก็ทำให้องคชาตแข็งตัวได้ไม่ดี อันนี้ก็คือปัญหาทางกาย ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ พบหมอได้เลย จริงๆไม่ว่าจะเป็นทางกายทางใจนะ
Okay.
พบหมอได้หมดเลยถ้าเกิดมีปัญหาอย่าอายที่จะพบหมอ เพราะถึงแม้ไปทางใจเนี่ยหมอก็จะคุยให้ว่าน่าจะเกิดจากปัจจัยไหนตามที่หมอพูดมาตอนแรก หมอจะช่วยแก้ไขให้เป็นจุดๆ ถ้าเป็นทางกายหมอก็จะดูว่าควรจะใช้ยาอะไรนะครับ บางคนนะครับเชื่อไหมครับไม่เคยรู้มาว่าเรามีโรคประจำตัว มีปัญหาการแข็งตัวไม่ดีหรือคงสภาพไม่ดีเนี่ยพอไปหาหมอเพิ่งบางคนพบว่าเราเป็นเบาหวานเพิ่งบางคนพบว่าเราเป็นโรคหลอดเลือด อนาคตอาจจะกลายเป็นโรคหัวใจขาดเลือด กลายเป็นรักษาตัวเองดีซะกลายเป็นว่าอนาคตแข็งแรงขึ้น การดูแลสุขภาพเพศเนี่ยทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจดีขึ้นด้วย
Okay.
ฉะนั้นอย่าอายที่จะพบหมอเวลามีปัญหาทางเพศนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ
Okay.
ในระหว่างนี้ถ้าคุณผู้ชมดูรายการของเราไปแล้วมีคำถามมาเรื่อยๆ inbox มาได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมใหม่อีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ
Okay.
Sexologist สวัสดีครับ